ชายแดนระหว่างรานาไทยกับเมืองเชียงของ
ไอ้วัน ไปเร็วพี่
และแล้วไอ้วันก็มาถึง
ไปเถอะ
พวกมันตามมาแล้วพี่
พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
พี่ไอ้วัน
ไปเถอะ พาไปเถอะพี่ไม่ไหวแล้ว
อนาไทยอยู่ข้างหน้าไงพี่เร็วๆพี่ไปสิพี่
ไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่พี่อยู่ได้ขวัญฟ้าไปเถอะนะ
เดี๋ยวพี่ไอ้วัน พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
พี่ไม่ไปไง
แล้ว
พี่อยู่เชียงของนี่แหละ
พี่ไม่ไปกับขวัญฟ้าเหรอพี่
ไม่ไป
แล้วพี่จะอยู่เชียงของกับใคร พี่จะอยู่กับใครพี่
อยู่กับพ่อนะ ขวัญฟ้าไปเถอะนะไม่ต้องห่วงพี่หรอก
พี่ไอ้วัน พี่จะอยู่กับพ่อ แต่พ่อเขาตายไปแล้วนะพี่ ทำไม ที่พี่ไม่อยากไปกับขวัญฟ้า ก็เพราะว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
ขวัญฟ้ารู้แล้วนะพี่ ว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องชายพี่ แล้วทำไมพี่ไม่บอกขวัญฟ้าตั้งแต่แรก หนูเขียนจดหมายมาบอกว่าขวัญฟ้าเป็นสายเลือดของแผ่นดินลานาไทย สร้อยช้างสามเสียน มันคือสิ่งยืนยัน ว่าที่จริงแล้วขวัญฟ้า เป็นเจ้าพี่ ขวัญฟ้าเป็นเจ้าพี่ดีใจหรือเปล่า พี่ไอวัน เราลำบาก ด้วยกันมาตั้ง20 ปี อดข้าวอดน้ำ ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง พี่ก็ดูแลขวัญฟ้ามาตลอด แต่พอวันนี้ วันที่ขวัญฟ้าจะได้ไปเป็นเจ้า วันที่เราจะมีทุกอย่าง พี่จะให้ขวัญฟ้าทิ้งพี่อยู่ที่นี่คนเดียวได้ยังไง ขวัญฟ้าทำไม่ได้หรอกพี่ เราไม่เคยแยกกันเลยนะพี่ไอ้วัน พี่ ไปที่ลานนาไทยกับขวัญฟ้านะพี่
พี่ไปไม่ได้หรอกขวัญฟ้า
นะพี่พี่ไปกับขวัญฟ้านะพี่ไปได้พี่ทำได้ นวลก็รอพี่อยู่พี่ไม่อยากไปหาหลานแล้วพี่ ฮะ
ฝากดูแลหลานด้วยนะ ดูแลให้ดีนะ
พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะพี่ไอ้วัน
พี่จะคิดถึงนะ พี่จะคิดถึงนะ
พี่ไอ้วัน
ราชบุตรแห่งแผ่นดินล้านนาไทยเหรอ เป็นบุญของขวัญฟ้า เป็นบุญของพี่ที่เรามาเจอกันนะ
พี่ไอ้วัน
เราห่างกันแค่นี้เอง
ไม่
เราไม่เลิกเป็นพี่น้องกันนะ
พี่เราไม่ทิ้งกันนะพี่ พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะ
ไปเถอะ ขวัญฟ้าไปเถอะ
ถ้าพวกมันมามันจับตัวพี่ได้อะมันจะไว้ชีวิตพี่หรือเปล่า
ก็ปล่อยพวกมันสิ
ไม่ พี่ต้องไม่เป็นอะไรนะพี่พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะ
พี่ไม่เสียดายชีวิตแล้วแหละ พี่ไม่เสียดายชีวิตแล้ว พี่เกิดมาแค่นี้พี่พอแล้ว พี่เลี้ยงราชบุตรแห่งดินลานนาไทยพี่พอแล้ว
พี่อาวัน ทำไมพี่
สัญญากับพี่นะขวัญฟ้านะ
ทำไมพี่ไม่ไปกับขวัญฟ้า
ไปแล้วอย่ากลับมา
พี่อาวัน
ไปแล้วอย่ากลับมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของ
ฝ่าบาท
ไป
ไม่
ไป
พี่ไปกับขวัญฟ้า
เฮ้ยมันตาม
ไป
สิพี่
มาแล้วเร็ว
พี่อาวัน
ไป
ไปก่อน
ไม่พี่อาวัน
มันตามมาแล้วไป
ไป
พี่ไปกับขวัญฟ้าสิพี่อาวันพี่อาวัน
ไป